สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักเหมือนเดิมนะ จะเล่นเป็น M4 สีชมพูกระบอกนี้นะผม ในอดีตแถมกับเนรี่นะ เฮ้ยโอ้โหมีคนยิงทีมผมตายครับผมถอยเลยละกันนะผม อย่าเครียดอะไรมากครับผมเล่นเกมให้สนุกนะเฮ้ย โอเคเก็บหนึ่งตัวครับผม เฮ้ยมีคนวิ่งผ่านไปเมื่อกี้เพื่อนๆไม่รู้ว่าไปด้านไหนนะผมไปซ้ายแล้วกันนะ โอ้โหมาแอบอยู่ในรูครับผมออโต้วีครับผม แพ้ไปครับผมเพื่อนๆเอาใหม่ครับผมปาแสงไปยาวเหมือนเดิมนะเผื่อมีคนวิ่งห้าวยาวครับผม เหมือนยาวจะมาไม่รู้อยู่ไหน โอเคครับผม ยิงเขาไม่ตายครับผมเพื่อนๆโอเคครับผมเซตหนึ่ง เก็บ2เลยไม่ได้เพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โหแพ้ไปครับผม 2-0 แล้ว เหมือนเดิมครับผมปาแสงไปยาวครับผม แล้วก็จะปาระเบิดย้อยๆไปหน้ามงเขานะ โดนแสงก่อนครับผม โอเคครับผมได้ระเบิดหนึ่งลูกนะครับผม ผมโดนยิงสวนมาเรียบร้อยเลย โอ้โหไม่ทันแน่นอนครับผมวิ่งเข้าวง
ภารกิจล้มเหลว
3-0 แล้วครับผมเพื่อนๆ มาขอปาระเบิดย้อยๆไปหน่อยครับผมเผื่อได้นะ มาเช็คดูหน่อย มายาวกันเหมือนเดิมครับผมเพื่อน ด้านซ้ายมือ ไม่ไปดีกว่า มาแล้วครับผม โดนหนึ่งตัวครับผม โหเลือด72อีกแล้วเพื่อนๆนะ เอ้าเสือกนี่ คนเมื่อกี้วิ่งผ่านไปได้ยังไงเนี่ยงงเลยเพื่อน ไม่เห็นผมหรอ เก็บ2ครับผม เลือดเหลือ35แล้วตอนนี้ ฝั่งเขาเรือคนหนึ่งนะ วิ่งกลับมาดักลึกๆเลย โอเคได้ถึงตัวครับผมชนะไปครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จะได้1วินนะผม น้ำตาจะไหลนะเพื่อนๆนะ ก็จะชนะได้แต่ละคน แต่คนมีแต่คนเล่นเก่งๆนะครับผมเพื่อนๆนะ ระเบิดแตกครับผมเอาอีกสักลูกหน่อยดิ เหลืออีก2ลูกครับผมย้อยๆไปเฮ้ย แสดงว่าเขาจะวิ่งมานะเพื่อนๆนะเอาอีกสักลูกหน่อยเผื่อได้ ระเบิดไปแล้วแสดงว่าเขาจะมาแน่นอน โอเคครับผมโอ้โหเลือดเหลือ27ครับผม เหมือนสะพานจะมาเลยนะ ยาวไม่มีคนดูเฮ้ย โอเคได้ถึงตัวครับผม โอ้โหไม่ตายโอ้โหได้ AP อีกแล้ว เอ๊ะ โอเคนึกว่าคนนี้ตายครับผมเพื่อน ได้อยู่นะเมื่อกี้ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะครับผมเพื่อน วิ่งไปสั้นกันหน่อยครับผมหรือว่าจะดักดีกว่าผมดักดีกว่านะเลือดน้อย ให้เพื่อนในทีมไปยิงเลยแล้วกันนะผม โอเคครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวกำลังไล่มานะครับผมเพื่อนๆนะ ปาแสงไปมงกันหน่อยเผื่อมีคนวิ่งมานะผมเห็นคนวิ่งมงบ่อยมากเลย เราพิมพ์บอกเพื่อนก่อนมงมาเร็วนะ ระเบิดย้อยๆไปหน่อยครับผมเผื่อได้นะ โอ้โหได้2ตัวเลยเพื่อนๆโดนแสงซะด้วย มาใครจะวิ่งมามงอะ ดักแถวนี้แหละนะ รอจังหวะครับผมเพื่อนๆรอให้เขาวิ่งมาหาให้เขาวิ่งเข้าวงนี่แหละ จะวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละยาวสั้นอย่างเงี้ย โอเคได้อยู่นะโหวิ่งมาตกใจ อยู่ซีแพทเพื่อนไปแล้วโอ้ยไม่เห็นนะครับผม
ภารกิจล้มเหลว
<laughs> เขาได้สลับฝั่งแล้วนะครับผมเพื่อนนะ เพื่อนยิงอยู่ด้านหน้า ระเบิดโคตรเยอะเลยหลังก็มาอีกทีนี้ โอ้เพื่อนมาช่วยแล้วโอ้โหร้อนร้อนร้อนยิงทีมตัวเองอีก โอ้ฝั่งเขาเหลือเยอะเกินฝั่งผมเหลือ3คนครับผมเพื่อน เพื่อนบอกว่าโมงนะ อยู่ไหนโมย โอเคครับผมยิงตัวหัวแตกครับผมกระสุนมันลากไปโดนเมื่อกี้ เช็คดูโมงกันหน่อย ไปตามเพื่อนครับผมปาแสงไป เฮ้ยมีคนวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ โอ้โหยิงเขาไม่โดนเลยเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผมเพื่อนนะ เล่นเกมไม่สนุกนะครับผมเพื่อนนะ มีแพ้มีชนะนะผมยิงได้ยิงมาได้ก็มีนะครับผมไปปลุกสั้นกันหน่อยครับผมเพื่อน ยืนตรงนี้โดนระเบิดตายนั่นเพื่อนนะเห็นไหม โอ้โหโดนแซงอีก ไปครับผม เดินหน้าเต็มกำลัง ในเกิดอาจจะมีนะผมว่านะในเกิดเขานี่แหละ เฮ้ยเห็นไหม โอเคได้อยู่โอ้โหยิงผมหน้าดีดเลย ไปลัดเขาแหละเมื่อกี้เพื่อน ตอนนี้เลือดเหลือ44นะ อยู่หลังรถเมื่อกี้เห็นอยู่ ปาแซงก่อนเห็นไหม เฮ้ยเลือดเหลือ28เลยอะโดนสะเก็ดระเบิดเมื่อกี้ ไม่น่าห้าวเลย โอเคครับผมแพ้ไปนะครับผมเพื่อน
ของคุณพ่ายแพ้
ฝั่งผมยังได้2อยู่นะเพื่อนๆนะ ฝั่งเขาได้9แล้วจะจบแล้ว ปาระเบิดย้อยๆไปครับผม เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะบุกไปแล้วนะ ฝั่งนี้ครับผมรอบนี้มาเอาใหม่เลยด้านหน้า โอเคได้1ตัวอยู่นะตายไป ไปเลยเพื่อนซ้ายมือโอเคฝั่งเขาเรา2ตัวนะ ยังไงก็ต้องชนะนะครับผมเพื่อได้เล่นต่อนะผมเฮ้ยสงสัยจะ เล่นต่อไหมเนี่ยเร็วๆครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คุณได้รับชัยชนะนะครับผมเพื่อนๆมาฝั่งผมได้3แล้ว สงสัยจะไม่ฟื้นแล้วนะครับผมเพื่อนนะ แต่ว่าบุกอย่างหนักเลยนะฝั่งผมในตอนนี้เฮ้ยด้านหน้า โอ้โหยิงไม่ได้ครับผมตายไปเจสเพื่อน เหมาเลยเพื่อนเหมาเลยเพื่อได้เล่นต่อโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผมอยากให้ชมคลิป
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สนุกๆกันนะครับ